สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่วัดเบญจบพิตรดุสิตวนารามค่ะ กับดิฉันนางสาวศิรักษ์หงทองหรือไกด์น้ำค่ะ จากบริษัทสิริทัวร์ค่ะ ค่ะ แล้วโปรแกรมทัวร์ในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทราบถึงประวัติความเป็นมาของวัดเบญจบพิตรดุสิตวนารามในแบบคร่าวๆค่ะ ในเวลา8นาฬิกา30นาทีนะคะ เราจะเดินทางถึงวัดค่ะ ต่อจากนี้นะคะดิฉันจะนำทุกคนนะคะไปชมความงามภายในพระอุโบสถของวัดค่ะ และหลังจากนี้นะคะให้เวลานักท่องเที่ยวนะคะได้พักผ่อนตามอัธยาศัยเป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะกลับมาเจอกันในเวลา 11นาฬิกา30นาทีค่ะ เพื่อเดินทางกลับนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราได้เดินทางมาถึงวัดเบญจนบพิตรดุสิตารามเรียบร้อยแล้วค่ะ วัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกนะคะ ชนิดราชวรวิหารค่ะ เพราะเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 5 ค่ะ และเป็นที่เก็บ ขออภัยค่ะ ที่บรรจุพระสารีรังคารในรัชกาลที่ 5 ไว้ค่ะ ที่ตั้งนะคะตั้งอยู่บนถนนนครปฐมนะคะ แขวงจิตรลดา เขตดุสิต กรุงเทพมหานครค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 26 ไร่ 1 งาน 66 ตารางวาค่ะ เดิมวัดนี้เป็นวัดโบราณมาแต่เดิมนะคะ ไม่มีปรากฏว่าใครเป็นผู้สร้างหรือสร้างในสมัยใดค่ะ เดิมชื่อเดิมของวัดคือวัดแหลมหรือวัดไทรทองค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 3 นะคะ พระกรมขออภัยค่ะกรมพระพิพิธโภคพระภูเบศรนะคะ ได้จัดตั้งกองทัพนะคะ เพื่อสู้กับกบฏเจ้าอนุวงศ์นะคะ ที่นี่และได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ที่นี่พร้อมกับพระเจ้าน้องยาเธอสี่องค์ค่ะ และได้จัดสร้างและโปรดให้สร้างเจดีย์ทั้งหมด 5 องค์ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 4 นะคะ ได้มีการโปรดพระราชทานพระนามวัดใหม่ว่าเป็นวัดเบญจนบพิตรค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าวัดของเจ้านาย 5 องค์ค่ะ ในต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดใหม่ค่ะ และได้พระราชทานเพิ่มอักษรมอม้า เพิ่มคำสร้อยลงไปว่า วัดเบญจนบพิตรดุสิตวนารามค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าเป็นวัดของพระเจ้าแผ่นดินในรัชกาลที่ 5 ค่ะ และมีความประสงค์ที่จะนำพระสารีรังคารในไปไว้ใต้รัตนบัลลังก์ของพระพุทธชินราชจำลองด้วยค่ะ ที่อยู่ภายในอุโบสถค่ะ และมีความโปรดเกล้าให้นำหินอ่อนนะคะ มาประดับพระอุโบสถค่ะ หินอ่อนนี่สั่งมาจากประเทศอิตาลีนะคะ แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จค่ะ พระองค์ได้สวรรคตก่อนค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 7 นะคะ ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างต่อจากการสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ และโปรดให้ประดับ ช่อฟ้าบริกาหางหงส์นะคะ นำหินอ่อนมาตกแต่งฝาผนังและพื้น พร้อมทั้งรัตนบัลลังก์ด้วยค่ะ และให้ช่างเขียนลายไทยบนฝาผนังค่ะ และได้อัญเชิญพระสารีรังคารในรัชกาลที่ 5 นะคะมาบรรจุไว้ใต้ รัตน บัลลังก์ของพระพุทธชินราชจำลองภายในอุโบสถด้วยค่ะ และที่เห็นทางด้านหน้านะคะ นี่คือพระอุโบสถค่ะ พระอุโบสถหลังนี้นะคะ ประดับ ด้วยหินอ่อนทั้งหลังค่ะ อาคารเป็นทรงจัตุรมุขนะคะ มีมุกเด็ดยื่นออกไปทางด้านหน้าและด้านหลังค่ะ หลังคานะคะเป็น หลังคาที่เรียงซ้อนกัน 5 ชั้นค่ะ มุงหลังคาด้วยกระเบื้องกาบูสีเหลืองค่ะ ลักษณะเป็น เกลือบโค้งนะคะ กระเบื้องเชิงชายนะคะ เป็นเทพนมค่ะ มีระเบียงคดล้อมรอบนะคะ หน้าบันแกะสลักด้วยไม้และลงรักปิดทองค่ะ ประดับกระจกนะคะ หน้ามุก เด็ดนะคะ รูปด้านหน้าเป็นรูปนารายณ์ทรงสุวรรณค่ะ ด้านหลังเป็นรูปอนาโรมประดับกระจก หน้าบันด้านอื่นๆนะคะเป็นรูปต่างๆไม่ซ้ำกันค่ะ ผนังภายในเขียนลายไทย เทพ พนมทรงพุ่มข้าวบิณฑ์สีเหลืองตลอดจนถึงเพดานค่ะ คือทั้งหมดนะคะ เขียนลาย ทองรดน้ำค่ะ เพดาน ด้านบนดาวประดับดาวกระจายค่ะ ซุ้มต่างๆเป็น ซุ้มหน้าต่างนะคะ เป็นเรือนแก้วระหารสิงห์ค่ะ ประดับ บานประตูทั้งสามจำหลักโลหะพา นูนค่ะ ภาพนูนค่ะ ด้านหน้าเป็นภาพมารผจญ ด้านหลังเป็นภาพจุฬามณี ด้านใต้เป็นภาพ พระพุทธเจ้าเสด็จในดาวดึงส์ค่ะ ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับการจบทริปครั้งนี้ ขอให้ท่านหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ